สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ครัวแมวเป้า วันนี้มากินห่อหมกหัวปีจ้า เฮ็ดเองกับมือจ้า ฝีมือตัวเอง แต่ไม่มีวิธีทำ ยากแฮง เฮ็ดยากแฮง สิเว้าให้ กว่าสิเฮ็ดแล้ว กว่าสิได้กินข้าว โอ้ย โดนแฮง ขอกระดาษทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ จะเอาแม็กนี่กระเป๋าเลย บ่ได้เอาไม้กัด
อร่อยว่ะ หนูได้
พ่อป้านั่งอยู่ข้างๆ บ่เข้ากล้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นนั่งกินข้างๆ โอ้ย ห่อหมกหัวปลีนี่จ้ะพี่น้อง แกะยากนะ เผลอกินลูกแม็กสิเข้าคอเลย มาเด้อพี่น้อง อุ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง แกะแบ่งอ่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง มีลูกโดด แกะซิมไปห่อหนึ่งแล้ว ชิมไปหนึ่งห่อแล้ว ก่อนจะมาแกะกินโชว์ แกะจักสามห่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่หมูแดด เฮ็ดเองได้เนี่ย เฮ็ดเอง หมูแดดเดียวทำเองนี่ เอาวางข้างๆ เนาะ โซ่ โซ่ หมูแดดกะแซ่บ ข้าวเหนียวจ้ะ ซื้อมา ปุ๋ยพี่น้อง หมกหัวปีใส่ไก่ของมัก แซ่บมาก ยาย สมัยเราอยู่เราเฮ็ดแซ่บแซ่บ เราเอาโครงไก่มาฟักจนแบบละเอียดอะ ดูเฮ็ดให้กินฮะ
ต้องสับตับละเอียดใช่ไหม อร่อย
ใช่ ระวังกระดูกไก่ด้วยนะ
ไม่เห็นอะไรรู้ป่ะ ไม่ตองมันบัง
ได้ไหม
ได้นี่
ตักให้ไหม
เอาดิ ดึงแล้วไหลมา
วางแล้ว
มันชื่ออะไร ตรงตรง
ลูกโดด
อร่อยดี
แซ่บพี่น้อง แถวนี้เพิ่นมีร้านเฮ็ดขายอยู่เด้ เห็นเพิ่นเฮ็ดบ่แซ่บ ค่อยดีเด้ หากินยาก เฮ็ดเอง
อร่อย
หมูแดดก็อร่อย
หมูแดด ไม่เป็นไร
เข้ามาเลยพ่อ
ไม่เป็นไร หมูใหญ่ใหญ่มาก
เอาไปเลย มีตั้งเยอะ
จ้ะ
หนึ่งเต็มหม้อเลย ตรงนี้ก็ได้นะ เอามาโชยเถอะ
ทำไม มืออึดมาก เดี๋ยวไปช่วยก่อน มือติดมาก เดี๋ยวหล่น ดื้ออะ เอ็งมันดื้อ
แบบนี้เนาะ
อ่าฮะ พี่เบย์ ไม่เอาลูก
ลูกชายย่างมาสู่โต๊ะ
อะไรลูก ดูนะ ดูแม่ ดูแม่กิน แม่กินอะไรคะ ตูดใหญ่ ให้แม่ตูดใหญ่ เบ๊
โอ้โอ้โอ้ จริงจริง ใบตองหลายหลาย เก็บมาได้นี่ เอาออกหน่อยเด้อพี่น้อง มันหก งั้นพี่น้องมา ต่อ ต่อ กำลังแซ่บ กระดูกไก่
อร่อย อร่อย แดดเดียว
แซ่บพี่น้อง
หมูแดดเดียวทอดให้กรอบๆอร่อยว่ะ เราชอบอย่างเงี้ย ถ้าแบบหมูแบบ แดดเดียวแล้วมันเยิ้มๆอ่ะไม่โอเค ชอบมันกรอบ ดื้ออะไรกันอ่ะงงเหมือนกัน หากินยากใช่ไหมหมกเนี่ย ทำไมร้านอีสานเขาไม่มีหมกขาย
มีอ่ะต้องเข้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบตามร้านทั่วไปอย่างเงี้ยร้านอาหารอีสานเงี้ย เขาขี้เกียจทำใช่ไหม
ทำยาก หลายขั้นตอน
มันก็ใช่ หน้าแบบร้านอาหารอีสาน วันนี้มีเมนูหมกนะคะ เมนูพิเศษ แซ่บ
กระดูกไก่
แม่กินหมดเหมือนกันน่ะ ดูดิแม่ หมูแม่
เราหยิบมาใส่นี่
เอาเหรอ
เริ่มอิ่ม เริ่มฮักกัน
อร่อยนะ
แซ่บพี่น้อง
อร่อย
ข้าวหมดห่อ ไปเล่นอาหาร
ข้าวสามก้อนหมดเลยนะเนี่ย
เหรอ
เราช่วงนี้กินข้าวเก่งมากเลย ใช่เหรอ กินข้าวเก่งมากเลยนะ กินข้าวสี่มื้อ
แซ่บพี่น้อง
ไอ้แมว
หมด พ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยจ้า ฝากกดติดตาม กดให้กำลังใจช่องหน่อยๆ ด้วยจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
แล้ว